สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United เซอร์จิมนี่คือถ้าหาก ข่าวที่ออกมานี่เป็นความจริงนะครับ จากทางด้านเบนจาคอบก็ถือว่าเป็นนักข่าวชื่อดังเหมือนกันนะครับ สายแมนยูเหมือนกัน ได้ออกมาบอกนะครับว่าเซอร์จิมนี่มีความคิดว่าเมสันกรีนวูดไม่ควรที่จะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วครับ โอ้ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเซอร์จิมกำลังคิดผิดอย่างมหันต์ หลังจากที่เมสันกรีนวูดนี่ไม่มีอนาคตนะครับตอนที่อยู่กับแมนยูมีปัญหาเรื่องของคดีความเรื่องของการฟ้องร้อง ถึงแม้ว่าจะโดนยกเลิกไปแล้วนะครับ โดนยกฟ้องไปแล้วอะไรกันไปแล้ว แล้วก็เขาก็ไป แต่งงานกับแฟนนะครับ มีลูกกันด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีการสอบสวนกันอยู่ภายในครับ แล้วก็มีหลายๆส่วนนี่ แอนตี้เมสันกรีนวูดครับไม่ต้องการที่จะให้สโมสรนี่เอาเมสันกรีนวูดกลับมาอยู่กับทีม เพราะว่าเขาไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงครับเขารับตรงนี้กันไม่ได้ แมนยูก็เลยให้ทางด้านเกตาเฟ่ยืมตัวไปนะครับทีมในลาลิก้าแล้วพอเขาไปเล่นให้กับเกตาเฟ่ครับปรากฏว่าทำผลงานได้ดีมากๆ กลายเป็นที่ต้องการครับของหลากหลายสโมสรในสเปนนะครับในอิตาลีนะครับในเยอรมันก็มีข่าวต้องการอยากได้ตัวเขารวมถึงในพรีเมียร์ลีกด้วย ก็ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเมสันกรีนวูดครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ต้อนรับเขา นี่ก็มีคนออกมาเชียร์นะครับว่าแมนยูนี่ควรจะไปเอาเมสันกรีนวูดมานะครับเพราะว่าเรามีปัญหาอยู่แล้วนักเตะในตำแหน่งแนวรุกก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เห็นฟอร์มของเมสันกรีนวูดนะครับเล่นในลาลิก้านี่ยิงแต่ละลูกนี่เฉียบขาดทั้งนั้นเลยครับล็อกเข้ามาปั่นโค้งครับจากกรอบ 18 หลาอย่างเงี้ยครับการเลี้ยงบอล1 ต่อ 1นี่เอาไม่อยู่นะครับนักเตะกองหลังของทีมต่างๆในสเปนนี่เอากรีนวูดไม่อยู่เลยก็เลยบอกเอ้ยควรจะไปดึงกรีนวูดมานะ แต่ว่าปรากฏว่าเบนจาคอบนี่ออกมาวิเคราะห์อนาคตของทางด้านเมสันกรีนวูดนะครับหลังจากที่เซอร์จิมเนี่ยเข้ามาถือหุ้น 25% ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการระบุนะครับว่าเซอร์จิมนี่คือไม่ต้องการอยากจะให้สโมสรไปเอาเมสันกรีนวูดกลับมาครับกลัวว่าจะมีปัญหากันอีกนะครับภายในก็เลยว่างั้นก็ให้เมสันกรีนวูดนี่ย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ถ้าหากเป็นอย่างนั้นถามว่าใครเป็นคนได้เปรียบครับ เคสนี้ครับใครจะเป็นคนที่ได้รับผลดีที่สุดก็คือตัวของเมสันกรีนวูดเองครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะครับสถานการณ์ของแมนยูในเวลานี้กลับมาจะเป็นที่ต้อนรับหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วดันมามีข่าวนะครับว่าผู้ถือหุ้น 25% รายล่าสุดนี่ไม่ต้องการอยากจะให้เขากลับมาอยู่กับทีม ตรงนี้นี่คือบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นความคิดของทางด้านเบนจาคอบนะครับซึ่งเขาได้รับการบอกกล่าวมาอีกครั้งหนึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่ามัน 100% หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเมสันกรีนวูดตัวเขาเองก็ปรารถนานะครับที่จะเล่นในสเปนต่ออยู่แล้วเขาก็ตัดสินใจง่ายขึ้นครับงั้นก็อยู่ที่สเปนต่อแล้วกันครับอาจจะอยู่กับเกตาเฟ่อาจจะไปอยู่กับกิโรนานะครับหรือถ้าคิดว่าย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดแล้วได้รับโอกาสลงสนาม มันก็เป็นผลดีกับเขาครับโอ้โห ไปอยู่กับบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดมันสุดยอดแล้วนะ แต่ว่าถ้าถามแนวความคิดส่วนตัวนะครับถ้าหากมีอำนาจในการตัดสินใจนี่ก็คิดว่าควรจะไปดึงเมสันกรีนวูดกลับมาครับ คดีต่างๆยกเลิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขาก็คืนดีกับแฟนแล้วเพราะฉะนั้นควรจะให้โอกาสครับเด็กมันกลับใจแล้วครับก็ควรจะให้โอกาสเขาแต่ถ้าเทียบกับแอนโทนีนี่คนละเรื่องเลยนั่นยังมีปัญหายังฟ้องร้องกันอยู่ทำร้ายร่างกายอะไรกันเนี่ยนะครับแต่ว่ายังคงได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากๆครับ เซอร์จิม แรดคลิฟนี่เพิ่งจะเข้ามานะครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีปิดดีล1ดีลไปเป็นที่เรียบร้อยครับ1 มกราคมนี้มีนักเตะ1คนครับที่กำลังจะออกจากทีมไปนั่นก็คืออามัดเดียโลนั่นเองนะครับนักเตะวัย 21 ปี ตามรายงานข่าวจากทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่านักเตะซึ่งฤดูกาลที่แล้วนี่กดไป 14 ประตูตอนที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางด้านซันเดอร์แลนด์กำลังจะโดนปล่อยออกจากทีมในรูปแบบของการยืมตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ครับไปอยู่กับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน แมนยูไปเอาอามัดเดียโลมาจากแอตแลนตานะครับในปี 2021 แต่ว่ามีแต่ถูกปล่อยยืมตัวนะครับก็เคยถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้าน Glasgow Rangers แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จครับแต่ว่าผลงานฮอตจริงๆก็ตอนที่ย้ายไปอยู่กับทางด้านซันเดอร์แลนด์นั่นเองครับ จริงๆแล้วช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ซันเดอร์แลนด์ก็อยากจะได้เขานะครับกลับไปอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของการยืมตัวแต่ว่าแมนยูครับบอกว่าเก็บเขาไว้กับทีมดีกว่าครับน่าที่จะได้มีโอกาสลงเล่นแต่ปรากฏว่าแหมเจอปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนักครับไม่สามารถจะลงช่วยทีมได้แล้วตอนนี้ หายกลับมาแล้วนะครับเริ่มฝึกซ้อมได้แล้วแต่ว่าแมนยูมองแล้วว่ายังไม่ถึงเวลาครับที่เขาจะได้ลงเล่นครับปล่อยยืมตัวอีกครั้งหนึ่งเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็กำลังทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพมีโอกาสเหมือนกันครับที่จะกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลหน้าและพวกเขามองนะครับว่าทางด้านอามัดเดียโลเนี่ยน่าที่จะมีส่วนสำคัญครับที่ทำให้พวกเขาได้เลื่อนชั้นกลับมาในพรีเมียร์ลีกครับ ดูจากอนาคตแล้วนี่ถ้าทางอามัดเดียโลนี่ก็คงจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูครับจากนี้ไปก็คือจะเป็นรูปแบบของการยืมตัวสุดท้ายแล้วก็น่าที่จะจบลงด้วยการขายออกจากทีมไปครับ แต่ว่าเห็นรูปร่างเขาตอนที่อยู่กับซันเดอร์แลนด์นี่แบบโหบึกบึนขึ้นมาเยอะนะตอนที่ย้ายไปอยู่กับแมนยูนี่ผอมกระลองกองแกงครับ แต่ว่าพอไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์นี่แบบสภาพร่างกายดีขึ้นเยอะเลยนะครับก็นึกว่าจะได้มีโอกาสลงเล่นครับเอาไม่เป็นไรครับไปอยู่กับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันก็หวังว่าคงจะไปช่วยเซาท์แฮมป์ตันนี่ เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้ครับ ส่วนเกมค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านแอสตันวิลล่าครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมหนักมากๆครับตี 3นะครับตามเวลาบ้านเราจะรอดหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านแมนยูแล้วอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเอริกเทนฮากก็ได้แอสตันวิลล่าปีนี้นี่น่ากลัวมากนะครับดูจากที่มีการคาดการณ์กันนี่สื่อคาดการณ์นี่บอกว่ายังไงแมนยูก็ไม่น่ารอดครับแอสตันวิลล่านี่น่าจะบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์เดียวกันกับที่แมนยูครับบุกไปแพ้เวสต์แฮมก็คือ2-0 ตอนนี้วิลล่านี่มีอยู่39คะแนนนะครับอยู่ในอันดับที่3ถ้าหากพวกเขาเอาชนะแมนยูได้แล้วก็อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลพลาดขึ้นมาแล้วก็ แอสตันวิลล่าขึ้นนำจ่าฝูงเลยนะครับนั่นคือแรงจูงใจของพวกเขาทีนี้คาดการณ์11ตัวจริงของแมนยูครับเอริกเทนฮากนี่จะจัดทีมยังไงผู้รักษาประตูเป็นทางด้านอังเดรโอนาน่าครับ คู่เซนเตอร์ครับเป็นจอห์นนี่อีแวนยืนคู่กับทางด้านราฟาเอลวารานหายป่วยกลับมาแล้วนะครับก็จะได้โอกาสลงเล่นครับสำหรับทางด้านวารานด้านซ้ายเป็นลุคชอครับด้านขวาเป็นทางด้านอารอนแวนบิซาก้าถึงแม้ว่าดาโลนี่จะพ้นโทษแบนแล้วนะครับแต่ก็คาดว่าจะเป็นอารอนแวนบิซาก้าต่อครับ defensive midfield 2คนนะครับเกมนี้จะ drop ทางด้านคอบบี้ไมนูครับส่งอัมราบัตลงมาครับยืนคู่กันกับทางด้านสกอตแม็กชูมิเน่ แนวรุกครับหมายเลข10เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วที่สำคัญนะครับแหมน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ การาโชยืนฝั่งซ้ายเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าด้านขวาไม่ใช่แอนโทนีแล้วหลังจากที่แอนโทนีนี่ผลงานยังไม่ดีนะครับยังทำประตูไม่ได้ยังทำแอสซิสต์ไม่ได้คาดว่าเอริกเทนฮากนี่จะส่งมาคัสแรชฟอร์ดลงไปเล่นครับให้มาคัสแรชฟอร์ดนี่ไปยืนในตำแหน่งปีกขวาครับและหน้าเป้าครับก็ยังคงเป็นทางด้านราสมุสฮอยลุนจุดต่อไป ในขณะที่แอสตันวิลล่าครับจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูแชมป์โลกครับมาร์ติเนสกองหลังนี่ก็มีทางด้านเอสลีคอนซ่านะครับคาร์ลอสลองเลตนะครับแล้วก็ทางด้านโมราโน่ครับ ตรงกลางครับมีทางด้านซานิโอโลแม็กกินนะครับแล้วก็ทางด้านดักลาสลุยโอ้โหนี่หลายๆทีมอยากได้มากๆครับสำหรับทางด้านดักลาสลุย ด้านซ้ายครับเป็นทางด้านเจคอบแรมซี่ ตัวเกมรุกของพวกเขานะครับเป็นทางด้านมุสซาดีอาบีกับทางด้านโอลลี่วัตกินนักเตะที่กดไปแล้ว 9 ลูกครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็เป็นนักเตะที่เรตติ้งดีที่สุดของแอสตันวิลล่าด้วย แอสตันวิลล่านี่ 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฉพาะในพรีเมียร์ลีก 3 เกมหลังสุดนี่ก็ยังยิงประตูใครไม่ได้เช่นเดียวกัน เจอกันก่อนหน้านี้นะครับ 38 เกมหลังสุดในทุกการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่แพ้แอสตันวิลล่าถึง 34 เกมแต่ว่าเกมนี้นี่น่าจะไม่ใช่ครับพวกเขามองนะครับว่าจบลงด้วยชัยชนะของทางด้านแอสตันวิลล่าครับตามความรู้สึกนี่แหมก็หวั่นๆเหมือนกันนะครับก็ดูแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะคาบ้านครับและอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของทางด้านเอริกเทนฮาก อย่างน้อยมองโลกในแง่ร้ายไปก่อนดีกว่าครับพอมองโลกในแง่ดีนี่พอเจออะไรเข้าไปนี่มันปรับตัวไม่ทันครับมองโลกในแง่ร้ายถ้าพลิกล็อกออกมานี่ชนะได้นี่มันก็ยังจะโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะทายสกอร์ผิดแต่ทีมตัวเองชนะนี่มันก็รับได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ